สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Red Demon Dragon นะครับ อันนี้มือแรกก็ถือว่าพอใช้ได้นะ เริ่มก่อนครับ เรามีชีนิ้วกับชีดาบนะ ช่วยเพิ่มโอกาสสำเร็จของ combo ครับ แล้วก็เป็นคิมสันไกอานะไวก้า combo ครับ แล้วก็มีเป็นดุยซัวด้วยเอาไว้แบบเผื่อได้โดดมาช่วยนะ ส่วนวิชั่นนี่ก็เอาไว้เผื่อโดดแล้วกัน เผื่อโดดขัดกลางทางนะ มันดับโดดไป synchro ต่อได้อะไรอย่างนี้ตัวนี้เดี๋ยวเราเริ่มเลยครับ เมนหนึ่งครับก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะ ใบเปิดครับ คิมสันไกอาโกเทค search ครับ หาตัวที่ทางสะดวกนะ แล้วก็ไหลๆยาวๆ ไป soul ครับ ลง soul เลย soul search ครับเป็นโบน แล้วก็โบนครับ ส่งไกอาไปนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ละ มือเนี่ยต้องใช้อยู่นะ ตัวโดนแม็กซี่ครับ ก็ค่อนข้างลำบากนะ แต่ว่าโชคดีครับ ไม่เหมือนเมื่อวานนะ รอบนี้มีทั้งชีนิ้วกับชีดาบครับ ยังไงไม่โดนแม็กซี่แน่ๆตีโซครับ ทางสะดวกนะ ทางสะดวกแล้วก็ไปต่อ แม็กซี่แล้วน่าจะสบายนะ เพราะถ้าเกิดมีอุระระเขาน่าโยนไปตั้งนานละตรงนี้โบนครับ สเปรย์แล้วก็เอฟเฟกโบนเลย ชี้เพื่อน ปรับดาวครับ โมก่อน โมคิมสันครับ ตามสูตร แล้วก็ synchro เป็น Red Rising Red Rising ครับ ชุบคิมสัน ก็เป็น combo มาตรฐานนะ คิมสันสเปรย์ครับ สองหนึ่ง synchro เลย ขึ้นแปด แล้วก็วิชั่นครับ เอา red zone นะ เพราะเดี๋ยวบอลเราจะจบที่ สามตัวชาเป็นเบน เป็น hot red แล้วก็เป็น Red Dragon Archfiend ไปต่อครับเป็น hot red หนึ่งใน gauge แล้วก็คิมสันครับจะสเปรย์นะ ไอสกาเลตจะสเปรย์แล้วก็ซิงคอนครับ เก็บเพื่อนมันขึ้นมือหนึ่งใบ รีซบเลย ก็เป็นวิชั่นนะ เดี๋ยวโดดได้นะ โดดไปทีบิวต่ออะไรอย่างนี้ สเปรย์ครับเป็น Red Dragon Archfiend synchro ต่อครับเป็นเบน แล้วก็สเปรย์นะ มีมอนห้าดาวหรือมากกว่าบนสนามสเปรย์ได้ สเปรย์เสร็จปุ๊บเอฟเฟกเบครับ ทีบิวทิ้งชุบเพื่อนหนึ่งตัว ชุบเป็นสกาเลตนะ แล้วก็เซตสองใบครับ เป็น red zone ที่ search มานะ แล้วก็ชี้ดาบครับ เผื่อเอาไว้ใช้แบบชี้นู่นชี้นี่ได้บ้างเนาะ ก็ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ผ่านเลย เผื่อโดนอิมเปอร์นะ อิมเปอร์ปุ๊บชี้ดาบก็จะช่วยเราได้ด้วย เธอฝั่งข้าครับ draw phase นะ เปิดเป็น red zone ก่อนเลยครับ เพราะว่าเรามี Red Dragon Archfiend นะ ฝั่งข้ามกระดุกกระดิกครับ สั่งยิงได้ ก็จะมีหนึ่งยิงครับ แล้วก็หนึ่ง negate นะ แล้วก็มีชี้ดาบด้วยไม่รู้ได้ช่วยป่ะ แล้วก็มีบิสทอลครับโดยเวิร์มนะไว้แบบรีมูฟหลุมไปแบบช่วยเล่นได้ด้วย ไม่หนึ่งครับ ตอนนี้ฝั่งข้ามครับเป็นหมาแมวนะ หมาแมวก็ตั้งแต่ได้ตัวดำมา ตอนแรกคิดว่ามันจะฮิตกว่านี้นะ แต่เอาเข้าจริงไม่ค่อยมีคนเล่นเลยนะ ไม่รู้ว่าเทียบโดนดิลิเชียนหรือหนึ่งมันหนักหนาขนาดไหนนะ แต่ว่าไอสลิปปี้ยังสามนะ มันก็ค่อนข้างน่าเล่นนะ ถ้าไม่ติดว่าย่อยไปหมดแล้วน่าจะได้เล่นดู น่าจะสนุกดี ตัวที่ฝั่งข้ามครับเป็นพิตตี้นะครับ พิตตี้ก็ทิ้งมือนะ สเปรย์ครับ สเปรย์เป็นหมาดำ แล้วก็ทิ้งเป็น Dark World ด้วย อันนี้เป็น combo คลาสสิกนะ ไอ้นี่บอกถ้าเกิดตกหลุมได้จั่วหนึ่ง แล้วก็หมาดำตัวเล็กครับจะได้ search ใช่ไหม search เวทแก๊งมาขึ้นมือนอกจากเวทเร็วก็เป็นไอ ไอ้นั่นอะแฮปปี้ใช่ไหม ที่แบบเรียกเพื่อนไมเฟนสิไมเฟน รีโซครับ อ่ะเป็นไมเฟนนะไมเฟนก็จ่ายได้ห้าร้อยโชว์สามไปเอาขึ้นมือได้ เอฟเฟกของโบก็จั่วหนึ่งครับ ใช้เป็นไมเฟนครับแล้วก็ไมเฟนนะกดเทคครับตอนนี้เขามีการสั่งใช้การ์ดครับเรามีเลโซนนะ ยิงทิ้งเลยไม่ให้เปิดสามใบนะดียุ่งยาก ตอนนี้เขา chain ต่อเป็นแฮปปี้ครับแฮปปี้ก็ชี้การ์ดหนึ่งใบบนสนามแล้วก็จนจบ turn หน้าใช่ครั้งแรกที่จะถูกทำลายจะไม่ถูกทำลายเขาจะเหมือนว่าจะใช้เพื่อช่วยไม่ให้ไมเฟนถูกทำลายแหละแต่ว่าเรามี hot red ครับเดี๋ยว hot red ในเกะนี่ทิ้งไปเลย ในเกะครับ เพราะอย่างใบนี้สำคัญนะไอ ไมเฟนเนี่ยต้องยิงทิ้งให้ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวจะยุ่งยาก ระเบิดทิ้งไปเลยแล้วก็ negate นะ ตรงนี้เอฟเฟกของหมาดำครับก็ชี้เวทในหลุมใช่แล้วก็สั่ง เอ็กซี ไปตัวนั้นๆได้ เป็นแฮปปี้นะครับ ไม่รู้มาทำอะไรนะเพราะว่าตีมาเงี้ยมอนเรามอนเราใหญ่กว่าทุกตัวใช่ป่ะตีปุ๊บเขาก็ไม่ทำซุดอยู่แล้วนะตีมาก็น่าจะตายเปล่าๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะตรงนี้ต่อให้เป็นหมาดำตัวใหญ่ครับถ้าเกิดไม่ได้เกินเจ็ดไส้คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะเพราะว่าต่อให้เป็นเจ็ดไส้ค่ะเขายกดียกดียกดีเงี้ยมันก็ ตาหน้าเราก็สู้ต่อได้แหละแล้วยิ่งเรามีดุยซวยด้วยน่าจะพอได้อยู่ เอามาเสียครับ battle เลยนะ เฮ้ยไม่แน่ใจนะว่าทำอะไร เอฟเฟกต์นี่มันตีมันตีซ้ำไม่ใช่เหรอถ้าจำไม่ผิด ช่างเขาแล้วกันเนาะไม่เคยได้เล่นเหมือนกัน เอฟเฟกต์ของหมาขาวครับตอนจบ damage step ถ้าการไป battle สามารถ search เพียวรี่การ์ดหนึ่งใบจากนี้ขึ้นไปได้อ๋อก็คือตีเพื่อ search นะเนาะแปลว่าใบที่ search มาต้องเก่งมากๆนะ เป็นสลิปปี้ครับ ไม่สองเลยสลิปปี้ ทิ้งมือครับทิ้งแม็กซีนะแปลว่ามือไม่ได้เก็ตโจแม็กซีเยอะนะเพราะเมื่อกี้เขาปามาใบหนึ่งใช่ปะล่ะตัวนี้แม็กซีครับสเปรย์เป็นหมาขาวนะทิ้งคู่นี่สเปรย์หมาขาวหมาขาวก็เปิดหัว deck สามใบเอาขึ้นมือได้ หนึ่งใบนะเวกระดับเพียวรี่ เฟกเลย โอ้ใบแรกก็เพียวรี่ลีฟนะ แต่ตอนนี้ของเขาไม่น่าจะพอแล้วป่ะ เอาเป็นสลิปปี้ขึ้นมือครับ แล้วก็ใช้เลย ทิ้งมือหนึ่งใบเนาะก็ทิ้งเป็นพิวรี่ลีฟอ๋อพิวรี่ลีฟก็มีซ้ำนะแปลว่ามือมีแต่ของซ้ำๆนะ แล้วก็เพฟเฟกของมาขาวก็เปิดอีกสามใบนะ ไมเฟนอีกแล้วอุลละแล้วก็เป็นแกมมา ไมเฟนที่วัดเปิดเทิร์นไหมเพราะเมื่อกี้เขาใช้ไปแล้วปะ ไม่แน่ใจนะ โอ้ไม่ออกออกไว้เปิด turn แล้วก็ลงไปหมาดำครับ ลงเสร็จปุ๊บ เอ็กซิต่อครับเป็นซิเวียนซิเวียนนี่ ถอดหนึ่งไส้ใช่ไหมแล้วก็เปิดหัว deck ถ้าไปเวทกับดาวขึ้นมือได้ ถ้าไม่ใช่ก็เอาลงหลุม ไม่น่าจะมีอะไรแก้ได้เพราะว่าเขาของเขาแบบเขาไม่ได้ run อะไรนะเราแบบใน gauge แบบหนึ่งใน gauge หนึ่งยิงใช่ป่ะเขาก็เลยไปต่อไม่ค่อยได้นะตอนนี้ต้องรอดูนะว่าเป็นอะไร ไปเลย พอเปิดเจอด้วยนะ เป็นฟิลแต่ว่าฟิลก็ช้าไปแล้ว ถ้าฟิลมาเป็นใบแรกคิดว่าน่าสู้ได้นะเพราะว่ามันแบบกันเล็งใช่ป่ะล่ะ แต่ว่าก็เหลือจะเชื่อนะว่าเปิดหัว deck ก็เจอเวทแต่ว่า deck เขาเวทน่าจะเยอะอยู่แล้วละมั้งก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ไอ Purrely เมื่อกี้นะครับก็ สี่สิบห้าใบนะอาจจะเล่นยากเพราะสี่สิบห้าใบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าอันนี้มันน่าจะเก่านะไม่น่ามีใครเล่นแล้วประเดี๋ยวนี้ ก็ไปดู main deck ครับใบแรกเป็นไดเวอร์นะไดเวอร์คู่กับแกมมาแกมมาก็ใส่ใบเดียวนะถ้าใส่แค่นี้ไม่ใส่น่าจะดีกว่าปะ แบบว่าทำให้ deck มีแค่สักสี่สิบใบเงี้ยน่าจะดีกว่านะ ดีดีโคครับแล้วก็เป็นเวเลอร์ ล็อกเบิร์ดครับหมาขาวหมาดำสามแม็กซี่แกมมา แล้วก็ไอตัวจั่วเมื่อกี้ครับ อุระละนิบิลุ ไฮยัดด้วยนะ เอามายัดอะไรครับแปลกๆป่ะเพราะว่ามันต้องแบบรีบให้จบเร็วหรือเปล่าเพราะว่า แล้วก็พวกฟิลกับพวกนี้มันก็มีการแบบเก็บขึ้นมืออยู่แล้วป่ะ ไม่รู้กันนะเอามายัดอะไรแล้วก็เป็นพัดเก่าครับฟิลสองไมเฟนสามแล้วก็ชี้นิ้ว หนึ่งชี้ดำหนึ่งแปลกๆนะ ว่าใส่อ่ะไอ้นี่หนึ่งใบดีโคใส่เยอะกว่านี้หรือเปล่า แฮปปี้สามครับแล้วก็พิตตี้สามเดลิเชียสหนึ่งครับสลิปปี้สามแล้วก็เป็นอิมเปอร์กับเพียรี่ลีฟเอ็กต้าก็เป็นพวกหมาแมวนะหมาแมวเขาคงใส่ แบบนี้กันอยู่แล้วแหละก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck หมาแมวนะครับเดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับตานี้ก็เริ่มหลังบ้างนะ มือนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่มี hand trap เลยแต่ว่าถ้าเกิดมือเนี้ยเริ่มก่อนน่าจะค่อนข้างเก่งอยู่เพราะเราจะเริ่มเล่นเป็นท่าแบบ Calamity ได้เลยเนาะ ตัวนี้มือแรกครับมีเป็นวิชั่นนะหนึ่งใบวิชั่นก็ถ้าเกิดฝั่งข้ามมีมอนมืดใหญ่ๆก็โดดฟรีได้ค่ะแล้วก็เป็นโซเป็นตัวเริ่ม combo ลูบิเลียนครับลูบิเลียนเป็นตัวมันเลยก็ถือว่าดีนะเพราะว่ามันทิ้งแล้วก็ search เป็นคนอื่นมาช่วยได้ใช่ไหมล่ะแล้วก็เป็นแบนเดบีดครับแบนเดบีดนี่อาจจะดีก็ได้เพราะว่ามันยิงอะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะ ก็น่าจะพอได้มั้งถ้าเกิดบอกเขาไม่หนาจนเกินไปนะ ตัวนี้ฝั่งข้ามเริ่มเลยครับ แม่หนึ่ง โอ้เป็น Labrynth นะช่วงนี้ Labrynth คนเล่นเยอะแบบเยอะมากๆก็เยอะจนผิดปกติเลยไม่รู้ว่าคนอื่นเจอกันบ้างหรือเปล่านะ เพราะแต่ก็เล่นมาเนี่ยเจอตั้งแต่ re-rank มาเจอ Snake Eye ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเรือแต่พอพูดนะเขาแบบไปถึง Diamond Master กันแล้วก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเจอ Labrynth ก่อนละกันตอนนี้เราเป็นน้องแดงครับหายากนะที่น้องแดงจะเปิดเป็นตัวแรกครับเพราะปกติเขาใส่ตัวเดียวใช่ไหม สามารถส่งกับดักปกติหนึ่งใบ จากมือหรือที่เซตบนสนามลงหลุมสเปรย์เลเวลสี่หรือต่ำกว่าเผามารจากอ๋อก็คือสเปรย์เขียวได้เนาะ ที่ดารุไม้นะไอ้นี่เจ็บแค้นมากเมื่อวานนี้ทำให้แสบสุดๆลงไปเขียวครับเขียวก็ลงปุ๊บจะได้ search ครับ search Labrynth การ์ดเป็น Big Welcome นะ แล้วก็มี ไอ้นี้ด้วยเตาผิง ทิ้งคู่เข้าบ้านนะ ใช้เป็น Welcome ครับ อ่ะตรงนี้เขาจะมีเป็น Welcome กับ Big Welcome ใช่ไหมเสร็จปุ๊บเขา เอ็กซีเลยนะเป็นช้างครับ อันนี้ค่อนข้างแปลกนะคิดว่า บอกเขาจะยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่มั้งเพราะว่าช้างมันก็ดูเหมือนจะเป็นตัวถ่วงเวลาใช่ไหมจริงๆไปทำเป็นแบบอย่างอื่นอาจจะดีกว่าหรือเปล่าหรือว่าตั้งแค่เมื่อกี้ก็ดีกว่านะเพราะว่า ไอ้ Big Welcome ใช่ถ้าเกิดมีมอนโดนดีขึ้นมือมันจะได้จั่วด้วยนะ ตัวนี้ น่าจะพอเคลียร์ได้ครับโชคดีนะที่เรามีเป็น Banded Beast ครับมันก็เคลียร์ได้นะก็เปิดปุ๊บแล้วก็ยิงทิ้งเลยเดี๋ยวเราค่อย run ต่อของเราแต่ว่าจะช้าไปนิดนึงนะตัวนี้เข้าผ่าครับเข้า turn เลย จั่วครับ อ่ะจั่วนี่มาไอ้ทางลัดสุดๆนะเพราะปกติเราต้องใช้เวลา turn หน้ามั้งกว่าจะเคลียร์ช้างได้นะ ตอนนี้เรามีอีเวนต์ใหม่ครับง่ายเลย เราก็ ถ้าเกิดเขาอยากจะเล่นข้างหลังเขาก็ต้องเคลียร์ช้างออกใช่ไหมพอเขาเอาช้างออกปุ๊บเราก็ run ยาวๆนะเพราะว่าหลังเขาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับเป็น Welcome กับ Big Welcome นะธรรมดามากๆไป turn เลยครับ อีเวนต์แมทเลย โอ้แม็กซี่นะ โดนทุกตาของเราไม่เห็นจะขึ้นเลยนะ ก็ปล่อยไปครับ Big Welcome ครับใช้ปุ๊บเพื่อเก็บขึ้นมือนะ resolve เลย ไปเขียวครับเก็บขึ้นมือเอาไว้ที่ตาหน้าเนาะ แล้วก็เป็นช้างครับ แล้วก็เอฟเฟกของเตาผิงใช่ ก็จะสเปรย์ได้ อันเนี้ยอย่างที่เขาว่ากันครับว่าอีเวนต์แมทอ่ะมันอาจจะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อย่างที่เขาว่าว่ากันนะแต่ว่าส่วนตัวแล้วชอบมากกว่าเพราะว่ามันช่วยเคลียร์ได้หลายใบมากกว่าใช่ไหมล่ะอันนี้เหมือนใช้ปุ๊บบอร์ดมันก็ไม่ได้ขาดครับถ้าเกิดบอร์ดเราแบบไม่ได้แบบไปได้เทียบเน้นยิงตรงนี้นั่นน่ะมันจะเคลียร์บอร์ดได้ไม่ขาดเท่าไหร่นะก็ถือว่าแล้วแต่คนละกันบางคนชอบก็ใส่นะบางคนแบบคิดว่าไม่เก่งก็ไปใส่อื่นก็ได้ ตัวนี้เราไปต่อครับเอฟเฟกของลูมิเลียครับ ทิ้งเลย จะเป็นดุยซวนครับเดี๋ยวเราจะเคลียร์บอร์ดนะแล้วตรงนี้เราติดแม็กซีครับเราเซตเป็นแบนเดดบีแล้วก็ผ่านเลยเพราะเราไม่ต้องรีบแล้วครับเพราะว่าหลังเขาไม่อยู่นะ Welcome ก็ไม่อยู่แล้วเหลือแค่ Big Welcome ก็ไม่มีใครอยู่เพราะไป move zone หมดเลย น่าจะสบายอยู่ แล้วก็ standby phase ครับเอฟเฟกช้างก็ถอดไส้นะ ตอนนี้ถอดเสร็จปุ๊บเขาผ่านนะครับเขาไม่เล่นต่อนะเรามีดุยซวนครับเรารีมูฟหลุมเขาเลย รีมูฟเข้าบ้านทิ้งนะเพราะบ้านน่ารำคาญครับสเปรย์ แล้วก็เฟกช้างนะเปลี่ยนตั้งกันทีนี้เดี๋ยวเราจะเคลียร์ช้างละเราเปิดไปแบนเดดบีครับยิงทิ้งเลย เข้า turn จั่วครับจั่วเป็นรีโซเนเตอร์คอนะมือมีแต่ tuner เต็มหมดแต่ว่าช่างมันแล้วกันเพราะยังไง soul ก็ทำให้เราเล่นได้อยู่แล้ว ตัวนี้เปิดไปแบนเดดบีครับ ผมแม็กซี่กันนะ ตัวนี้โดนแม็กซี่นะค่อนข้างน่ารำคาญสุดๆไปเลยนะแต่ว่าตรงนี้รำคาญละเสียเวลาครับเดี๋ยวเรา all in เลยไม่น่าสนใจละ ถ้าเกิดมันจะเจ๊งก็ให้เหมือนเหมือนเมื่อวานไปเลย ไม่หนึ่งครับ ยิงทิ้งไปเลยนะจะเล่นละ แล้วก็ไอ้นี่สเปรย์มาใช่ไหมล่ะเอฟเฟกของ โดยส่วนครับจะส่งด้วยเคลียร์บอร์ด อ่ะที่เราลุยเลย โอกาสมานะ ก็ใช้เป็น soul ครับ soul search เป็นโบนเล่นต่อ ทิ้งมือสเปรย์ protect เลย โมครับ เพราะตรงเนี้ยเรามีโอกาสนะ ถ้าเกิดเราไม่โดนอะไรประหลาดๆครับ เราเข้าไป turn แล้วเราตีอ่ะคิดว่าน่าจบได้นะ ชุบครับ แล้วก็เฟกของคิมสันเลย สเปรย์สองตัว โอ้ อันนี้คือยังไง คือเขาจั่วขึ้นใบนี้ปุ๊บ แล้วใบนี้ก็เป็นดีบิลูเลยอย่างเงี้ย โหเลยจะเชื่อเนาะ ก็ช่างมันแล้วกัน โดนก็โดน ไม่ได้ต่อตาหน้าก็ได้ เอฟเฟกของซิงคอนครับ เก็บขึ้นมือหนึ่งใบ เก็บเป็น soul นะ แล้วก็วิชั่น search เป็นคิมสันขึ้นมา แล้วเก็บครับ เก็บ soul ไว้ในตาหน้า แปะคิมสันเลย กดเทคครับ แต่เป็นเลโซขึ้นมา เผื่อจะได้ใช้นะ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะ ได้สอง แล้วก็ผ่านเลย เงาเงา เลยจะเชื่อนะ โดนแม็กซี่แล้วก็โดนนิบิลุต่อ เมื่อวานนี้ก็โห เอาเรื่อง แต่ก็ช่างมันแล้วกัน ตอนนี้เขาลงเป็นน้องเขียวครับ เขียว search เป็นแม่ขึ้นมา ตอนนี้เขาจะบุกคืนแล้วนะ เป็นแม่ครับ น่าแปลกนะที่ไม่ search กับดักครับ คิดว่ามือเขาอาจจะไม่ค่อยดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็แบบดูรีบๆนะ ตอนนี้เขาทำเป็นไนท์แมร์ฟีนิกซ์นะ ก็ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันนะ แปลว่ามือกากจริงๆด้วย ทิ้งมือเลย อีเคเซียครับ ยิงคิมสันไกอาทิ้งครับ เสร็จปุ๊บก็ ทำอะไรอะลิงก์ต่อเหรอ เป็นชาร์เมอร์มืด เขาเรามีใครอะ ไอคนนี้มืดไหมโอ้มืดหมดเลยนี่ว่าถ้าจะแย่ซะแล้ว ชุบครับ ชุบเป็นดุยเซิร์มครับ ไม่ไม่รู้เลยนะว่าอะไรสิ่งให้ชุบดุยเซิร์มครับ แปลกมาก หรือเขาจะคิดว่าพอมาพอเขาลิงก์ต่ออย่างเงี้ย แล้วเขาจะได้เอฟเฟกของดุยเซิร์มส่งรีบิวลงหลุมเหรอ แต่ด้วยความที่มันเอฟเฟกต์พวกนี้ครับ มันจะตกหลุมเจ้าของฮะ เจ้าของจะเป็นคนได้ใช้นะ ถ้าเขาลิงก์ต่อปุ๊บเนี่ย เอฟเฟกต์ดุยเซิร์มมันจะขึ้นที่เรานะ เพราะเรามาตกหลุมเรา เราเป็นเจ้าของนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นช็อตผิดพลาดสุดๆนะ ตัวเลือกมีตั้งมากมายนะ คิดว่าเขาคงไม่รู้เอฟเฟกต์ส่วนนี้แหละ อันนี้ก็เป็นแบบกติกายิบยิบย่อยๆครับ รู้ไว้ก็ดีนะ ลิงก์ต่อครับ เป็น นักข่าวนะ นักข่าวก็ทิ้งมือชุบได้ใช่ไหม ตอนนี้ เอฟเฟกต์ของตัวส่วนครับ ที่บอกเมื่อกี้ครับ ตกหลุมเราได้ใช้เอฟเฟกต์นะ ก็ส่งมอนสเปรย์ฝั่งข้ามหนึ่งตัวลงหลุมเลย แล้วก็ฝั่งข้ามก็ตัวระเบิดเลยนะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะ ถ้าเกิดใครไม่รู้ก็จะได้รู้แล้วว่าเอฟเฟกต์พวกนี้มาทำงานประมาณนี้นะ ก็เวลาไปเล่นก็จะได้ไม่ต้องเล่นผิดแบบนี้นะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck Labrynth เมื่อกี้นะครับ ก็เป็น Labrynth สี่สิบสองใบนะ น่าจะกำลังฮิตแหละ มีนี่ด้วย ไอ้นี่มาช่วยอะไรกับ deck เขาอะ ช่วยไหม search นี่มาแล้วไงต่อ ไม่แน่ใจนะว่าเล่นประมาณไหน น่าสนใจเหมือนกันนะ ถ้าเกิดมี combo ก็ดูใบอื่นครับ ใบแรกครับเป็นเวลเลอร์นะ มีนาฬิกาด้วย แม็กซี่ครับ แล้วก็เป็นเตาผิง มีวิชั่นด้วย นี่น่าประหลาดมาก หรือว่าสามใบนี้มันจะเก่งนะ มันเล่นอะไรได้บ้าง หรือเป็น tuner แล้วก็เป็นอุลาลาครับ เชิงเทียนด้วย โซลิโซเตอร์ อีเคเซีย น้องแดง น้องเขียวครับ พ่อบ้านสองนะ แล้วก็ไอ้ที่ไม่เห็นนานมากนะ มันเล่นกับพวกตัวลิงก์ป่ะ แบบสเปรย์แล้วก็โจรหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นแม่เก่าครับ แม่ใหม่ นิบิรุใบเดียวนะ ใบเดียวก็โดน เมื่อวานใบเดียวก็โดน เหลือจะเชื่อ แล้วก็เป็นไฮโมเอ็กต้าครับ นาเดียสองใบ แล้วก็เป็นคริมสันไกอา อิมเปอร์สามครับ พานิชเมนต์สอง เวลคัม แล้วก็เป็นใบหญิง ดารุมะ แล้วก็เป็นบิ๊กเวลคัมสามใบครับ เอ็กตาก็เป็นพวกที่ใส่มาตกหลุมแล้วได้เอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นนะ ก็ไม่น่ามีอะไรแปลกประหลาดเกินไป ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck Labrynth นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ